ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ฟึม เอ๊ะ เออ เฮ้ย พระเจ้าช่วย แค่ไอเสี่ยวเก้อยังไม่พออีกเหรอ ทำไมจูจื้อเฉินถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย ศัตรูหัวใจกูจะเยอะไปไหน เฮ้ย พวกแกยืนเบื่ออะไรอยู่เล่า เออ ฮะ หืมเฮ้ยย่อ เอ๊ะ เออ สู้มันไหวไหม <laughs> กล้ามใหญ่เท่าควาย ไหวก็เหี้ยแล้วครับ เออ งั้นเพ่นกันเถอะเพื่อน ฟิล ฮะ เออ เฮ้ย <laughs> ยอมแพ้ซะ ฉันกับแกมันคนละรุ่นกัน ฟึม เฮ้อ เฮ้ย ทำไมชีวิตรักของกูมันบัดซบขนาดนี้ ฟึม เย่เจียว นี่นาฬิกาวาเซลอน ดอนสแตนติน เหมาะกับเธอมากเลย โห ว้าว เอ๊ะ ฮะ นาฬิกาวาเซลอน มูลค่าล้านหยวนเลยนะ จัดเป็นของสะสมชั้นยอด หืม ว่าแล้วเชียว จู้จื้อเฉิน รูปหล่อพ่อรวยจริงๆ หืม ฮึ ฮึ คิดว่ารวยนักหรือไง เออ แต่มันก็ดูหรูหราและสวยจริงๆนั่นแหละ ฉันให้เธอเพราะฉันชอบเธอเฉยๆ เรื่องราคาฉันไม่สนหรอก โห ว้าว คนสวยๆอย่างเธอก็ต้องคู่กับของสวยๆแบบนี้จริงไหมจ๊ะ ได้โปรดรับไว้ด้วยเถอะ โห รับเลย ยิปปี้ ยิปปี้ เอาเลย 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 อืม เออ เฮ้อ ถ้าเป็นหมอนั่นแล้วก็ ฟึม วิชา เฮ้ยเฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ระวัง หลบไป หลบไป ฮะ เอ๊ะ เออ ฟึม เฮ้ย มึงทำอะไรวะเนี่ย ไอ้ยาม ฟึม เออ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  ทำดี มีรางวัล ขอบคุณมากครับ บอส ฮึ หุ้ย ใครวะ แกกล้ามาทำลายบรรยากาศเลิฟซีนของฉันกับเย่เจียว อยากได้เหรอ เฮ้ นายน้อยจู แหมแหม มาม่อสาวอะไรแถวนี้วะครับ หืม ฮะ โธ่ นึกว่าใคร ไอ้ลูกเขยตระกูลเจ้านี่เอง ว่าไง ไอ้หมาหัวเน่า มหาสาวมหาลัยเหรอวะ หน้าอย่างมึงอะ หลังจากนั้น ฟึม เสี่ยวเกอร์ คิดถึงจัง อืม ฮ่า คนมันหล่อ ช่วยไม่ได้วะ เอ๊ะ เออ เฮ้ย มับ หืม เฮ้ย เสี่ยวเกอร์ แกมาได้สักทีนะ ถ้าแกไม่มา เย่เจียวจะโดนฆ่าไปแดกแล้ว หืม อืม เออ เฮ้ย <laughs> มึงรวยเท่ากูว่าเปล่า <laughs> สมัยนี้เขาวัดกันที่ใครเงินถึงก่อเว้ย ไอ้พวกยาจก หืม จึงเชื่อ ไอเรามันจน แดกแต่มาม่าคงไม่มีสิทธิ์ เฮ้ <laughs> มึงรวยนักเหรอ ฟึม กูก็มีเหมือนกันเว้ย